บีบบีบบีบ บีบไอ้เพื่อนผ่อนคลาย บีบไอ้เพื่อนสบายลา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 อ้าวซับซับอ้าวซับ ซับไอ้เพื่อนผ่อนคลายเอ้าซับไอ้เพื่อนสบายลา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  ก็เป็น1 ใน 10ของยาเสพติดที่อันตรายที่สุดในโลกด้วย แล้วปากเตทุบหมากเตทุบคือปากไหนรู้ไหม ปากไทยบ้านเรานี่
ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งกริ๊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 ง Thank you
ก่อนนะครับของโครงการครอบครัวปลอดภัยชุมชนสดใสไร้ใบยาสูบนะครับมาเพื่อง่ายว่ามาเป็นวิทยากรให้กับน้องๆเด็กตาดีกาหรือว่าเด็กฟัรดูอีนนะครับของบูเกตยามูที่สตูลนะครับอำเภอควนโดนโอ้โหถือว่าผมขอบคุณมากเลยครับวันนี้จากสสมนะครับที่เราจะไปเจอกันแล้วก็จะสนุกขนาดไหนและโอเคเราไปตามกันเด็กใต้พาเที่ยวครับนี่10 บาทนี้ ก็เป็น1 ใน 10ของยาเสพติดที่อันตรายที่สุดในโลกด้วยแล้วปากเตทุบหมากเตทุบคือปากไหนรู้ไหม ปากไทยบ้านเราบีบบีบบีบ บีบไอ้เพื่อนผ่อนคลาย บีบไอ้เพื่อนสบายลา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  นวดนวดนวด นวดไอ้เพื่อนผ่อนคลาย นวดไอ้เพื่อนสบายลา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 ทุบทุบทุบ ทุบไอ้เพื่อนผ่อนคลาย ทุบไอ้เพื่อนสบายลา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 อ้าวซับซับอ้าวซับ ซับไอ้เพื่อนผ่อนคลายเอ้าซับไอ้เพื่อนสบายลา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 เอาทั้งหมดกับหลังหัน ใครทำเราไว้มั้งเลยเดียวใครทำเราไว้มั้ง นี่ใคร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 วะนะใครวะนะ เอาดีดีเอาดีดีใครวะนะแล้วเจอกุ้มแล้วเจอ ได้เจอกุ้ม ฮะ ทีมงานใบจัก ฮะ ใบ ขอใบจักครับ เอาแต่ใบใจเอาแต่ใบใจ
เอาตี เอาจริงๆเรารู้สึกอย่างไรส่วนตัวของเราเวลาเราเห็น
รู้สึกน่าเกลียดเลย อยากหมดเลย
อยาก
ขอบคุณสสม.ที่มาให้ความรู้
โอเคนะครับเอาขอเสียงปรบมือให้กลุ่มที่4หน่อย โอเคครับผมอันไหนหนึ่งชิ้นหยิบเลย อะไรก็ได้กระเป๋าก็มีอะไรก็ได้อันนี้กระปุกใส่ข้าวคนละหนึ่งชิ้นหยิบมาแล้วก็ใส่เลยระวังเอกสารอยู่ด้านในมีนะ
ที่บอกได้คำเดียวเลยว่าผมเหนื่อยแล้วก็สนุกมากนะครับมีความสุขกับน้องๆเด็กๆนะครับที่ตาริกาบูเกตยามูนะครับที่นี่เลยครับที่อำเภอควนโดนจังหวัดสตูลและวันนี้นะครับเราขอปิดคลิปแล้วก็จบไปด้วยความ ฟิตรอหรือว่าความบริสุทธิ์ของน้องๆทุกคนนะครับดังนั้นเราจะมาพูดพร้อมกันในวันนี้คำว่า เลิกปลูกเลิกสูบเลิกยาเส้นเฮ้
ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งกริ๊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 ง Thank you.